ครูก็เลยแบบเออแบบคาบนี้ครูให้ฟรีนะแบบครูก็เลยแบบเปิดสารคดีที่เป็นหมูหมูหมูป่าติดถ้ำอะค่ะ แต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษก็แบบเด็กบางคนก็ครูก็บอกว่าจะทำอะไรก็จะฟังก็ได้หรือว่าจะแบบทำอะไรก็ได้เออให้ให้พักผ่อนเด็กบางคนก็แบบว่าเล่นเกมกันบางคนก็นอนกันซึ่งหนึ่งในนั้นนี่แหละคือหนูที่นอน ความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนน่าจะเห็นแบบชุดของหนูแล้ววันนี้ใช่ป่ะ แล้วคือหนูอ่ะก็เลยแบบ อ่าหนูว่าไปนอนกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้หญิงของหนูก็คือนอนบนนอนบนโซฟาคือไปนั่งไปนั่งแล้วก็หลับใช่ป่ะแล้วก็มันมีเพื่อนอ่ะแก๊งผู้ชายนั่งอยู่ข้างๆแยกออกไหมคือเป็นโซฟาแล้วเพื่อนผู้ชายนั่งพื้นหนูกับเพื่อนก็นอนนอนหลับกันอย่างเงี้ยแล้วก็ ประเด็นคือผอมาผอมาตรวจ มาตรวจห้องว่าแบบนักเรียนเรียนเป็นไงบ้างแต่คือสภาพทุกคนนะคะคือหนูนั่งนั่งแบบนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเพื่อนหนูก็นั่งแบบนั่งอิงหนูอยู่อะเออแล้วก็แบบเพื่อนเพื่อนผู้ชายแบบนอนแบบนอนเต็มพื้นเลยหนูก็แบบ แต่จังหวะนั้นน่ะเพื่อนหนูอะเพื่อนผู้หญิงหนูอะอยู่ไม่อยู่หนูอะอยู่คนเดียวเอาง่ายๆว่าหนูอะอยู่ในกองเพื่อนผู้ชาย เออแต่ผออะคิดว่าหนูอะเป็นผู้ชาย เขาเลยแบบไม่ได้คิดอะไรคือด้วยความที่ ต้องบอกก่อนว่าผออายุเยอะแล้วแล้วเขาจะแบบทุกคนก็น่าจะเข้าใจคือแบบถ้าเป็นแบบครูคนอื่นมันมันอาจจะไม่ได้คิดอะไรใช่ป่ะแต่แบบนี่แบบผอค่อนข้างที่จะ อายุเยอะแล้วเออแต่โชคดีที่เขามองหนูว่าเป็นเด็กผู้ชาย <laughs> ใช่หนูก็เลยจะแบบนั่งอย่างเงี้ย แล้วมัดผมด้วยแล้วก็แบบว่าอ้าว รอดไปหนึ่งอันนี้แบบตลกมากคือเขาไม่สังเกตเลยเว้ยว่าแบบหนูว่าเป็นผู้หญิงคน เอาเอาง่ายว่า อืมใช่ค่ะแบบ นั่นนั่นแหละ ร่างพี่เหมรอดตัวไปใช่คือแบบว่าแบบถ้าทุกคนเห็นภาพนะคือแบบ โห ทุกคนจะแบบตกใจอะคือทั้งห้องอะเพื่อนผู้ชายทั้งห้องอะนอนนอนอยู่ตรงเนี้ยแล้วหนูอยู่อยู่จุดเนี้ยคนเดียวแต่มันใกล้ๆเพื่อนไงเออมันก็จะ ดีแล้วค่ะเป็นเด็กผู้ชายค่ะ